สวัสดีครับเพจ Mr Vray Gadget And Review นะครับสำหรับบ้านไหนที่กำลังมองหาเราเตอร์ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตในราคาที่ไม่แพงนะครับแถมใช้งานง่ายไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่ใส่ซิมเปิดเครื่องก็พร้อมที่จะทำงานได้ทันทีครับโดยวันนี้ผมอยู่กับเราเตอร์ใส่ซิมความเร็ว สามร้อย เมกะบิต per second ครับตัวนี้เท่าที่ทดสอบนะสัญญาณเสถียรใช้ได้เลยทีเดียวครับเร็วแรงลื่นนะดู Netflix ดูหนัง สี่ เค ได้สบายเลยครับเราเตอร์ตัวนี้ครับรองรับการใส่ซิมการ์ดแบบ Micro Sim นะครับใส่ได้ทั้งซิมแบบ สี่จี หรือ ห้าจี ได้ทุกเครือข่ายด้วยนะครับเท่าที่ผมได้ทดสอบนะไม่ว่าจะเป็น AIS True DTAC NT Mobile ครับสามารถที่จะนำมาใส่กับเราเตอร์ตัวนี้ใช้งานกันได้อย่างง่ายเลยทีเดียวนะฮะตัวเครื่องกระจายสัญญาณแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นพอร์ต LAN มาให้หนึ่งพอร์ตนะครับรวมไปถึงพอร์ต Micro ยู เอส บี ด้วยนะครับข้อดีของเราเตอร์ตัวนี้คือสามารถต่อแหล่งพลังงานภายนอกเนี่ยได้ครับไม่ว่าจะเป็นพวก power bank อะไรพวกนี้นะสามารถต่อใช้งานนอกบ้านได้อย่างสบายๆเลยครับ ซิมการ์ดส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยส่วนมากจะเป็นซิมการ์ดที่เป็นแบบ nano SIM ใช่ไหมครับอาจจะต้องไปหาตัวแปลงนะเรียกว่าเป็นตัวแปลงซิมครับนี่แบบนี้ ราคาไม่เท่าไหร่ครับหรือถ้าใครมีของเก่าๆอยู่เนี่ยก็เอามาใส่ได้เหมือนกันการใส่เนี่ยพยายามดูด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมี guideline นะครับในการใส่ให้อยู่นี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับอย่าลืมปิดพอร์ตด้วยนะ แค่นี้เองเสร็จแล้วเราลองเปิดเครื่องด้วยการเสียบอะแดปเตอร์ power ครับที่แถมมาให้ภายในกล่องนะเข้าไปยังพอร์ต power นั่นเองรอตัวเครื่องทำการ detect สัญญาณครับจนไฟขึ้นครบทั้งสี่จุดก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมต่อ ใช้งานกันดีกว่านะเราเตอร์ของเราจะชื่อว่า สี่ จี ซี พี อี นะครับรหัสผ่านก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะ ก็จะเป็นรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองนะครับนี่โอ้โหจับสัญญาณเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาลองดู YouTube กันดีกว่านะครับแนะนำนะความละเอียดในการรับชมเนี่ย ผมว่าเหมาะสุดนะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี น่าจะโอเค ถามว่า สี่ เค ดูได้ไหม สอง เค ดูได้ไหม ดูได้ครับ แต่ทีนี้อาจจะมีการ buffer สัญญาณครับ กันพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการความลื่นไหลนะ ผมแนะนำที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี จะเหมาะที่สุดนะครับอ่ะใช้ดู YouTube ดูคอนเทนต์ ดูหนังออนไลน์ใช้ได้ครับ ถือว่าผ่านนะ อันนี้ผมลองเปิด ต่อกับ Smart ที วี ครับ แล้วก็ดู Netflix ที่เป็นแบบ สี่ เค นะ เห็นไหมลื่นๆเลย ลื่นๆเลย โอ้โห ส่วนการใช้งานครับ ด้านออนไลน์ต่างๆ ก็ถือว่าเพียงพอนะนะครับ ในการเช็คหน้าฟีด Facebook ดูเว็บไซต์ต่างๆ ส่งอีเมลนู่นนี่นั่น ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ มีความลื่นไหลนะ โอเค แล้วก็ในส่วนนี้นะ เราไปทำการตั้งค่าเราเตอร์กันดีกว่านะครับ เราเตอร์ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อเราเตอร์ได้ แล้วก็เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ เขาจะมี ยู อาร์ แอล นะ ซึ่งจะมีบอกในคู่มือครับ เข้าไปดูกันได้ หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ ตามผมได้เลยนะ หนึ่งเก้าสอง จุด หนึ่งหกแปด จุด ศูนย์จุดหนึ่ง และทำการกด Enter ครับ Password ให้ใส่คำว่า admin นะครับ admin แล้วก็กด Login นะครับ การที่จะมาหน้านี้ได้เนี่ย เราควรทำการต่อโน้ตบุ๊กนะ ด้วยการใช้ Wi-Fi ที่มาจากตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ มิฉะนั้นแล้วมันจะทำการ detect ไม่เจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้ เราจะเห็นหน้าสถานะครับของตัวเราเตอร์ณปัจจุบันนะว่าชื่ออะไรสัญญาณเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นนะครับ อะไรประมาณนี้มีอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่กี่ตัวนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำการเปลี่ยนนะครับ ชื่อเราเตอร์แล้วก็เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ใหม่ดีกว่านะครับ ให้เลือกไปที่คำว่า setting นะครับ แล้วก็เลือกไปตรงคำว่า Wi-Fi setting ครับ กดตรงคำว่า เอส เอส ไอ ดี นี่ Network Name เอส เอส ไอ ดี ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมเอาเป็นชื่อผมแล้วกัน อ่ะ โอเค ผมตั้งชื่อละ แล้วก็ ตัวของ Password นะครับ ตอนนี้เป็น Password แบบเก่านะ ก็คือเป็น Password ที่เป็น Default นั่นเองครับ ที่มาจากตัวเครื่องนะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนกันได้เลยตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ได้รับชมนะครับ รีวิวตัวของเราเตอร์ใส่ซิม Plug and Play ใช้งานง่ายไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยาก ความเร็ว สามร้อย เมกะบิต per second เป็นแบบ แอล ที อี แบบ แคท โฟร์ ด้วยนะครับ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะ flow แล้วก็ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งมายังในราคาที่ไม่แพงมากด้วยครับ ไม่ถึงพัน โคตรคุ้ม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ